เดียวกันเขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าถ้าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีแล้วก็จะมีการสอนเรื่องหนทางดับทุกข์ไปทำไมกัน
เพราะมันมีความทุกข์ เราจึงสอน หนทางแห่งความดับทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดก็รวมอยู่ในคำว่าทุกข์ เราก็มีการสอนที่จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด นี่มันชัดเจนอยู่แล้วในคำพูด มากมาย ตามที่ได้พูดไปแล้วหรือได้พิมพ์ขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว มากมายนับไม่หวาดไม่ไหว ว่าการเกิดเป็นทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดก็ยิ่งเป็นทุกข์ มันก็มีหนทางที่จะดับทุกข์นั้นได้ คือหยุดตัวตนที่เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดนั้นเสีย ไม่ปล่อยให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนมันก็ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด การเวียนว่ายตายเกิดนั่นเป็นเรื่องของความโง่ไปว่ามีตัวตน อ้าวต่อไปอีก